สวัสดีค่ะ อ่ะ กลายเป็นคนคนเดียวกันนะคะ <laughs> กลายเป็นแฝดสยามไปแล้ว แต่ก้นน้องมี่นี่บังน้องยุ้ยได้อยู่นะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ อยู่ตรงนี้ที่เดิมไม่ไปไกลแล้วใจนะคะ วันพุธที่ไรรู้สึกจะหมานกับน้องสองสองสาวนี้ตลอดเลย ไม่ว่าตั้งใจจะไปดูใครสุดท้ายจะมาบรรจบที่สองสาว Morning ค่ะ สวัสดียามเช้าสายๆนะคะ หมดแล้วนะคะ พายุ พายุที่มาในช่วงวันแม่นะคะ ก็ได้หมดลงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นแดด ซึ่งดีนะคะ จะได้เอ่อตากผ้า <laughs> คุณครูอาจจะไปซักผ้าอยู่นะคะ เพราะว่าพายุหมดแดดมาผ้าแห้ง ชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ สองสาวก็รักความเป็นธรรมชาติเช่นกัน เมื่อเช้าก็เจอตอนเดินออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายเสร็จก็มาออกกำลังปากต่อนะคะ เคี้ยวทั้งวัน จริงๆก็ไม่ได้หยุดเคี้ยวอยู่แล้ว น้องมี่หันก้นให้เราตลอดเลยแมลงปอเยอะใช่วันนี้มีแต่ช้างหนี ตอนแรกนัดพี่โดแล้วแล้วนะ เกริ่นกับน้องควานเขาบอกเออเดี๋ยวจะมาไลฟ์ซะหน่อยนะ กลับมาอีกทีหายทั้งคนทั้งช้างเลยนะคะ <laughs> พี่โด ไม่ได้เจอพี่โดสักที ไปหาคุณยายก็ไม่มีเลยสักคุณยายหนึ่ง ไม่เหลือเลยก้นจำบะ โอ้โหไม่ได้ยินคำนี้มานานแล้วจำบะ ช่วงนี้พอกผิวค่ะ พอกทุกวัน ก็จะมีความเป็นชั้นดินนะคะ ชั้นดินที่บริเวณส่วนเว้าของหลัง อ๋อ พูดแบบนี้มีส่วนเว้าด้วย ตกใจน้องมี่มีส่วนเว้าได้ยังไงนะคะ ก็มีบ้าง สวัสดีค่ะ มาชมนะคะสองสาว รับทานมื้อเช้า มื้อที่แปดสิบเก้านะคะ มื้อเช้านี่มีมื้อเช้าย่อย ขออนุญาตนะคะในระหว่างที่ดื่มด่ำกับการชมสองสาวนะคะที่กำลังแฮปปี้กับการกินมื้อเช้าริมลำธารมื้อพิเศษนะคะพิเศษทุกวัน ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะคะเนื่องจากว่าในช่วงเดือนสิงหาคมตลอดทั้งเดือนนะคะเรายังมีกิจกรรมพิเศษอย่างต่อเนื่องจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้กับกิจกรรมนะคะโพสต์ภาพคู่แม่ลูกที่มาเที่ยวศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะคือโพสต์รูปที่มาเที่ยวศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยโดยเป็นภาพคู่แม่ลูกนั้นนะคะแล้วก็เช็คอินศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสามารถที่จะแคปหน้าจอนะคะแล้วก็ส่งมาทาง Google Form โดยที่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าเพจนะคะจะมี Print Ad ที่เป็นกิจกรรมสิงหาพาแม่เที่ยวนะคะจะมี คิว อาร์ Code อยู่ขวามือนะคะเป็น คิว อาร์ Code กรอบสีฟ้าที่ระบุว่ากิจกรรมส่งภาพคู่แม่ลูกนะคะอ่าสามารถที่จะส่งมาเพื่อชิงรางวัลนะคะเรามีรางวัลกันมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็น gift voucher ที่พักพร้อมอาหารเช้านะคะสำหรับสองท่านจำนวนห้ารางวัลนะคะแล้วก็กระเป๋ารูปช้างจำนวนห้ารางวัลแล้วก็แก้วเซรามิกนะคะจำนวนห้ารางวัลทั้งหมดสิบห้ารางวัลนั่นเองตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้มีการเอ่อกระซิบมาบอกว่าของรางวัลยังรอท่านอยู่อีกจำนวนเยอะอยู่นะคะสามารถที่จะส่งภาพคู่แม่ลูกมาที่เราได้นะคะโดยที่สามารถติดติดตามรายละเอียดได้ทางหน้าเพจนะคะซึ่งเรามีการปักหมุดเอาไว้นะคะสำหรับกิจกรรมสิงหาพาแม่เที่ยวนั่นเองกินนิดนิดทั้งวันไม่อ้วนนะเออดูสองสาวเป็นตัวอย่างดูใครไม่ว่าดูสองสาวนี่มีมีเอ่อค่อยเขว กินจุบจิบ อ๋อเมื่อวานกิจกรรมแข่งเรือเมื่อวานก็ชมอยู่นะคะหลังจากที่พาน้องสมศรีใบบุญไปส่งนะคะกับโปรแกรมส่งช้างกลับบ้าน กลับมาก็มาชมเขา แข่งเรือ แข่งเรือยาวนะคะแทบสิ้นลมปราณ แอดหญิงถ่า หน้าหน้ายืมไปภาคแข่งเรือยาวที่พิษณุโลก มันจัด ขอยืมผู้พิงหน่อย อ๋อ มาเมื่อไหร่เดี๋ยวให้ยืมอ๋อ ภายในเดือนนี้นะคะคุณหนู คุณน้องคุณหนู เราไม่ได้หยิบเราไม่ได้หยิบตัวตัวอย่างเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะไม่ได้หยิบตัวอย่างของมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชมว่าเป็นอะไรบ้าง ก็เป็นแก้วกระเป๋านะคะสุดชิคและน่ารัก หนุ่มคิดว่ามีลูกติดอ่า ไม่มีค่ะ สาวโสด เดี๋ยวนะทำไงดีแสนชัยไม่ชอบถ่ายรูปคู่ หาลูกใหม่ครูบอกหาลูกใหม่ ว่าแล้วขอชมน้องสมศรีน้องใบบุญนะคะก็ เรียกได้ว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นศิลปินชั้นแนวหน้านะคะของ ห้องเรียนช้างเลยก็ว่าได้เพราะว่าเวลาที่มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับงานศิลปะศิลปะศิลเลอะศิลเทอะต่างๆเนี่ยจะต้องเป็น สองสาวเชือกนี้นะคะ ซึ่งแว่วๆมาว่าจะมีการวาดรูปวาดเอยอะไรอีกต่างๆซึ่งก็แน่นอนก็เป็นสมศรีใบบุญ ซึ่งไม่น่าเชื่อน้องสมศรีเนี่ยเชื่อได้อยู่นะคะแต่น้องใบบุญเนี่ยไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยเป็นเป็นความ impossible มากนะคะที่น้องใบบุญสามารถมีสมาธิกับการวาดภาพ ซึ่งก็ ดีใจนะคะภูมิใจกับน้องใบบุญ สาวๆหนีแล้วอะ เดี๋ยวเราไปเลาะตามขอบชาย โรงแรมเนาะตามเด็กๆตามสาวๆไปดูดีกว่า นี่โอ้โห เหนียงขาตึง เหนียงขาตึงเชียว สวัสดีค่ะแอดสาวเองค่ะ สาวลูกสองด้วย <laughs> ไป อะไรมากินกระถินกระถินแห้ง เออ น้องมี่ น้องมี่สตัน ตามมาถึงที่นี่เลยเหรอ อันนี้สร้อยใหม่ไหมเนี่ย อันเก่า
ล่าสุด
ล่าสุด ตอนนั้นที่เห็นยังเป็นสีชมพูอันเดียวกันหรือเปล่าอ๋อสีซีดแหละเอาคนละอัน
คนคนละอัน
เครื่องประดับเยอะ นุ่น ทางนั้นก็เล่นโคลนเล่นทราย ทางนี้ก็ไม่น้อยหน้า ขนาดต้นไม้บังยังรู้สึกเลยว่ากลมนะคะความกลมนี้มองจากดวงจันทร์ก็รู้ว่ากลมค่ะ อ๋อคุณเลดี้บอกว่า จะส่งตะกร้าให้น้องอยู่นะเคาะจนเหนื่อยเรียกได้ว่าทุ่มสุดตัวนะคะ น้อง น้ำเมย ทำงานกันเป็นทีม โอ้ยโอ้ย <laughs> พี่เซฟพี่เซฟ ไม่ เธอ <laughs> เธอจะพิฆาตพี่เซฟเหรอพี่เซฟนั่งบนขอนไม้อยู่ ขอนไม้ที่เธอกำลังจะดึงนั่นน่ะ
ยะ นี่
<laughs> มีจะกิน กิ่งไหนก็ได้ไม่ใช่กิ่งนี้กิ่งแห้งๆนี้ ให้เห็นกันไปเลยว่ากลมขนาดไหนนะ นี่นี่คือ ภาพที่ <laughs> มีมี่ปองร้ายพี่เซฟ ผมกระจุดกระจิตกระจุดกระจิต มันอร่อยยังไงนั่นน่ะเออกระถินแห้งอะ วันนี้เมยมาหรือเปล่านะถ้าไม่ได้ตะกร้าเยอะถ้าไม่มานี่อดเลย เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะเดี๋ยวหลังจาก จบจากการแซวสองสาวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องเมยมาไหมเราต้องไปอวยยศน้องน้ำเมยเมื่อวานนี้ส่งงานหนักมาก ไม่ใช่นางกวักนะเป็นนางเคาะ นางอุ๊ย <laughs> มีทองกับใคร มีทองกับลมกับฟ้าค่ะ กับพระพิรุณ เขาเรียกว่าไม่ใช่ท้องไม่มีพ่อท้องไม่มีลูก ท้องลม คอแห้งค่ะพูดเยอะคอแห้ง เหมือนมาได้ฟิลมาดูเอ่อนางมโนราเล่นน้ำในสระอโนดาตประมาณนี้นะคะ เป็นมโนรา ภาคพิสดาร ไม่มีปีกแต่มีพุงนะคะมีพุงเป็นปีกว่างั้น ไหนคอมี อย่าถามหาคอ ส่วนที่เล็กที่สุดคือหางนะคะคุณครู เมื่อวานขำน้ำเมยนะคอแห้ง เรียกได้ว่าทุ่มเทกับการทำงาน จริงๆ <laughs> ยัง มี่ก็ยัง ยังไม่เปลี่ยนใจจาก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไอ้ กระถินแห้งกิ่งนั้นที่พี่เซฟเขานั่งอยู่ จะเอาให้ได้เลย จะกินให้ได้เลยอันนั้นน่ะ อร่อยอร่อย ไม่รู้ว่าอยากกินหรือว่าอยากจะดึงออกมานะคะ เก็บคอไว้ในกระดองสรุปเป็นอะไรกันแน่คะ ขอเสียงตดหน่อยเหรอ คุณฟิล์มตดไปแล้ว เมื่อกี้ตอนที่เรายังอยู่บนสะพานอะ น้องมี่ตดใส่เราแล้วหันก้นแล้วก็ตดเลย เหมือนไม่ชอบ ไม่ชอบให้เราแซว ถ้าภาพประมูลมีอีกคงต้องเรียกพยาบาล รถพยาบาลหนึ่งหกหกเก้าต้องมานะคะหลิงหญิงใช้พลังเยอะ หญิงเหมือนปล่อยพลังมาแบบ สุด อบูริจิมโนรา เอาคุณดาวไปประชุมแล้วเหรอ โอเคค่ะ วันนี้ ที่งานก็มีการประชุมนะคะ ที่ที่ ที่นี่ของเราก็มีการประชุมใหญ่เหมือนกัน แต่เราไม่ได้ไป <laughs> ไม่เกี่ยวกับเรา อึงไค มันมโนราเวอร์ชันบินไม่ขึ้น แมลงปอบิน แมลงปอพันตัวมาดึงขนคนละเส้นก็ไม่ขึ้น โอ้โห หนูจะติดโคลนไหมลูก ลงไปเลย ยุ้ยลงไปเลย พรานบุญมาก็บินหนีเลยค่ะ บินอะไรนะ ก็ไม่บินหนี <laughs> อ๋อบินไม่ขึ้น พรานบุญมา ไปละ มโนรายุ้ยบินหนีไปละ อืม อืม มโนราก็มีการทำเพลง นี่นี่ไง